มาอัน เอาข้าวโพดไปเฮ็ดข้าวปาด ปอก ข้าวโพดอันพี่น้องกันนี่แหละมองนี่มองอ่อน ข้าวปาด ข้าวปาดข้าวโพดกินเด็ดกระหอน แก่มุ่นเอาหนัก นี่อ่อนกว่านี้หนึ่ง ใส่น้ำ
ตีมันกันออกอ่อนค่อยสับ
กินข้าวปาดข้าวโพด นี่เอากระตี้เบิ่งกัน ถ้าว่ามันอ่อนแล้วไอ้เขาก็บ่เอาเถอะ นี่อ่อนโพด อืมโอเค ก้ามันซีดเรื่องๆก็คือว่ามันแก่ มันได้ แก่ไล่กับแข้งอ่อนไล่กับบ่มีแป้ง เขาลักออกกันไปสอง ห่วงใหญ่ได้ไว้
เบิ่งเอามองได้เอาบัง
ถ้ามันแก่ไล่มันก็แข็ง
หยิกมัน
ยิกมันเข้ายิกมันมีน้ำนมออกมานี่นี่ งอกนี่พอดี ส่วนก็เป็นส่วนพี่น้องกันเลยส่วนนี้อาวข้อเพิ่นแล้ว ข้าวโพดหักมาเมื่อกี้แล้วมาปอก ต้องเอาข้าวโพดอ่อนที่มอกถ้าเป็นสลีก็มอกเขานึ่งกินนี่แหละ แกไล่เขาซอยยากมันแข็ง ปอกซะเองปอกแล้วก็เอามีดซอย ถ้าเป็นแนวนี้มันยักอ่อนอยู่บริตีเบิ่งก่อนแล้วเขาเอาเก็บไว้โพด แนวนี้พอดี ข้าวโพดหน้าแรงมันยักเหี่ยวๆนะมันบ่ตึงดีปานใด มันบ่มีฝน ปอกแล้วแล้วก็ซอย ใจเอาคนมันออกละเอียด พี่น้องหลายลูกหลานหลายเฮ็ดหลายเติบได้เท่าใดหนึ่งหุ่น ข้าวโพดอันหน้าแรง แก่นมันใหญ่เม็ดน้อย อืมอันนี้อ่อนโพดบ่ได้เบิ่ง มีสองสามห่วง ซอยปอกแล้วก็ซอยบัดนี้ เออมีใหญ่แท้
ขมหวาน
ซอยแล้วก็เอาไปตำถ้ามีเครื่องปั้นก็เอาปั้นถ้าไม่มีเครื่องปั้นก็ตำ ตำคั่นเอาน้ำ แป้งข้าวโพดนั่นแหละคือว่าเอาแป้งข้าวโพดนี่แหละเฮ็ดอันข้าวปาดนะ เอาคูดคูดสิคูดเอาอันนี้มันเอาอันอ่อนๆมัน คูดเอานำหัวมัน แล้วมันก็เลือดแต่แกนแต่เบานะสินะเป็นหูกระวงกระแวงนะสิ พอ
ได้ก่อนไหม
เอาได้เลย
ตกเนอร์นะตกเนอร์
เนี่ย อันนี้ใบเตยอีมาอัน เฮ็ดข้าวปาดข้าวโบดนั่นแหละมาซอยแล้วก็จีล่างปาดโมซะนะมัน ถ้าเขาบ่มีเครื่องโม่เครื่องปั้นเขาก็จีอันข้าวโพดที่ซอยแล้วนะถ้าบ่มีเครื่องโม่เครื่องปั้นเขาก็จีต่ำเอา อันนี้เขามีเครื่องปั้นสมัยใหม่เราก็นั้น เบอร์เนี่ยเบอร์เตยทุกคนรู้จักอยู่ว่าอย่ามาซอยซอยเลยจีล่าง
ล้างก็มันบ่ว่า
มันจะได้มีน้ำ หยังไม่หยังโอ้ยล้านก็งามให้งามว่ามื้อนี้นะ ไม่หยัง
ก็ขายมะนาวแล้ว
เออมะนาวนี่แหละที่ไปเก็บผักซีเซียนมือนั่นน่ะ
ยังสู้เบิ่งมา
รสชาติต่าง
น้าไปซอยปลาบอนเนอะ
น้ำไปไปเบิ่งปลาบ่อนเห็ดงานได้
เดี๋ยวน้าซอยปลาบอนปั้นปืดปืดเนอะ เค้กเอาแก้วน้ำ เสิร์ฟน้ำมือปลาบอนไปกดเอาน้ำปลาบอน
ตัวน้ำตาลตัวแห้งจะมีอยู่
ไม่หยัง
น้ำตาล
บ่มี
กับมี
เมื่อน่ะตัวมีห่อใหญ่กว่านั้นนะจ๊ะ คิดละหมด
อันนี้เอามาใหม่ ขนมมาแม่นเมี่ยง ไม่น่ะ
โอ้
หาหน่อยนี่ก็นึกว่าที่ช่วงสิ
โทษโทษกระบาล ไม่พอพี่
อันนี้อันนี้เห็ดอัน
อ๋อ
รสปัดเครื่องยาง
แขนซอย
เครื่องปกตินี่แหละ
จับมือ
หลายอะไรแป้งกระเช้า มันเราคือศูนย์เปอร์เซ็นต์หกเดือนบนสับความสั้น
เอาเต็มไหมเพราะบนที่มาใส่อันปั้นอันนี้
เครื่องน้อยนี่ปันอันนี้
เครื่องดีเออเครื่องน้อยห้องห้องมือห้องตีนเนี่ยสินะปันท่าน เครื่องเครื่องข้าวไม่น้อยที่ใส่ไปหี่
อ๋อ บริคนยาง
ปัน ข้าว
ที่มาปั้น
สะอาด
แดดกระซองที่นั่งหลบลุ่มนี้เลย
อาจารย์มันปันมันจะเซไว้มันจะปัน สะอาดมันใส่แป้งอย่างนั้น
มือบุมีปักกะสู่ปักสิเด้อ
สะอาดเครื่องข้าวกัน
ออกกัน อีปั้นกะเอา
บนเห็ดก็กินหกเพหกว่าบาย
เบเตยสัก
ต่อก็มันหัว ตรงกัน
ปั้นซ้ำทุ่นนี้ซะเยอะกว่านี้
ตอนเยอะบ่ให้เราพอแล้ว
แห้งอีกอะ น้ำใส่ถ้านำไปใส่มันจะบ่มุน มันใส่นี่ รีเปอร์ใส่
กดเล็กให้มาได้
คนนิดหนึ่งเนาะหนาวเนาะ นี่แน่ เจ้า บันบัดเดียวแล้วก็พอ
ใบเตยคือบอละเอียด
อ่ะมันขึ้นปะ
เอาแห้ง
อีเมียมันน่าจะขึ้น
อ่ะ
บ่ขึ้นน่ะ
ไม่ว่าหมุนเนี่ยออกงอกเลย
ดีหมดแน่ได้เลย
ก็เมื่อกี้เพิ่นก็ใส่ อันนี้ก็ปั้นแล้วแล้วนี่ ปั้นผสมเบอร์เตยแล้วเสร็จเป็นโอดโลดเนี่ยนี่ละข้าวโพดนะ แต่ข้าวโพดเป็นห่วงเป็นอันนี้นะ ไม่ค่อยจะจิมาอัน กองมันเอาท่องเข้านี่กอง
เค้กจับประวัน
เค้กตีมันเอออะไร ปั้นซ่องเทือนปั้นเทือเดียวมันจีบนแน่น เจ้า เจ้า เจ้าเจ้า มึงประวัติให้ยังนี่มะ อุ้ยมะนาวสวยไหม นี่มึงประวัติให้ยัง
ค่ะ เอ็ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จิตค่ะค่ะค่ะ ใช่มันดี
ถ้าใส่กระเป๋าเราเป็นสแลก
เออ ลีใส่กระเป๋าเลยไปนะจิตสวัสดีค่ะวอนสวัสดีค่ะ กินบ่ น่ากินบ่
เอ็นเอ็น
ก็อยากเห็นน้ำข้าว ข้ามพายเลย เอาไปชุบน้ำข้าวไปชุบน้ำข้าว เออชุบน้ำข้าว ข้อขาข้อขาอยู่ไหน ข้อขา
ปิดก่อนไหม ปิดก่อนก่อนก่อนก็ได้ เคี่ยวมันข้าวโพดมันได้มองนี่
น้องขี้
ได้เยื่อนิดเดียว
วางกิน
แล้วก็เอากะทิผสมเข้าไป
หนาว ไม่ต้องนอน
เร็ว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 
คั้นแม่นมะพร้าวนี่นะ
เออบ้านนอนน้องนั่นแหละพร้อมเกานั่นแหละ
หนาว
น้องแอะแอะ
กะทิใส่
เองที่น้องกินหนาวจับ นี่ จะเอาอันนั้นแหละ
เออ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 
ขนมที่น้องกินไปกันไปกันเอาผ้าห่ม เอา
แกคนไอ้ที่พี่ไอ้น่าหัก ไอ้กันน้อยสั่งป้างไว้อู้เนาะเนาะ
ของหวานคาดอะไรคือใส่เกลือไปหน่อยหนึ่ง บ่ซันมันจะหวานจาง เกลือใส่นิด
ที่ประสุดจา
เดี๋ยวเชื่อไปก่อน
เนาะเนาะเนาะเออเออเออไก
No, no, no.
เจ้าเจ้า อุ้ยอีฟงใส่หัวน่ะหนาวเอ้ย
เอ๊ะ
ปากเป็นอาวุธมันเลยจะได้ปากเก่ง
น้ำตาล
สนทนาเก่ง เนี่ย เหมือนจอมฟันหน่อยเย่เย่เย่น้องว่าเย่ แม่ว่าปากเก่งสนทนาเก่ง
เป็นก้อนแบบนี้
เจ๊ลูกวัน
น้องเย่
น้ำตาลใส่
อ่า
ยำอีว่านโพดพอก่อน
เก็บเก็บ
ไปปิดก้นหม้อ นี่ก็คน คนนี่บ่มีการหยุดเลยนะ
คืออะไร
ต้องคนตลอดสันผู้เดียวมันก็คนแล้วมันยึดติดก้นหม้อ
ไปบ้านมา ดู
เนี่ยบ่ทันยังพอเป็นอาซีเลยนะ
อ๋อจะหมด
น้องขี้แอะเลยแอะ
นี่นี่กี่แอร์นี่หนาว
เออไปขี้แอะ
แป้งมันจะอัน แป้งข้าวโพดมันจะเหนียวมันจะข้นไว้เราต้อง คนตลอด ฉันเป็นอันข้าวปาดไฟไหม้
ไปอ่อน
มันฮ้อนก่อนโอ้ค่อยอ่อน
พูดจะมาอ่อนนะ
อุ้ย ที่ไหนที่มาบานเราจะน้อยสุด
โด เค้กกินไปเค้กกินไป
ๆมันใช่ยาชู พันพัน พักวันมา
เค้กเอาบ่วงปลาบ่อนดู
ไม่เจ้า
ป้อนมาเตรียมไว้เวลายันมันอันติด
หนาว พอแล้ว
ก้นหม้อ
หันน้องอีแอเนี่ยแอบางอย่างบางอย่างเรื่อง เจอบอกของมอเนี่ยเจอบอก เออเจอ ที่ไหน เจอใส่
เอาคนเอาต้องคูดฮอดก้นหม้อพุ่นเลยเพราะว่ามันอันนั้น อันนี้ถ้าให้เป็นเซ่อๆก็เป็นหนุ่มทั่วเรื่องเลย
เค้กน้องอย่ายิ้ม
อืมแซ่บ
เค้กน้องดีใจยิ้ม
น้ำตาลสมุดนี่เป็นพอดี
นาลีนาลีซื้อเกียร์ไหมให้กัน แต่ว่า
ก็นอน นอนคนละเตียงเลยคือแล้วนอน นอนกันหมดนะห้องนั้น ก็มาแล้วก็โทร ขับขับแคบแยกห้องเลย
ไม่ก็พอก่อนมันเดือดแล้วค่อยทาน หม้อจีสุกละเริ่มข้นละเนาะ คนกับปวดแขน หม้ออีสุกละหม้ออีเป็นละ เริ่มข้นขึ้นข้นขึ้นละ ว่าถ้าเห็ดนะสิมันเป็นแผ่นกันลงมาแล้วก็คือว่าข้นละ อันนี้มันข้นแล้วแต่มันบ่สุกเถื่อแป้งบ่อยากสุกดีจ้ะ
บ่อยากฟัง
อ่านสุดสวยๆไปซะแล้ว
เหี่ยว
เหนียวใส่
แล้วเป็นอย่างเนาะ
ที่หมดเธอดูเนี่ย
เป็นแม่หมด
ชีดูประเทศแบบนี้ไม่ได้แปะแปะ
เป็นแม่หมด เฮ็ดตี้อันนี้ข้างนอกอ่ะ
อือ
กลัวไหมอ่ะ
เผ็ดแหละ
กลัวไหมหยัง
ไก่
บ่เผ็ดอ่ะ เผ็ดหวะ
น่ะ
ก็มะนาวกินได้มันตีนไก่เผ็ดบ่เผ็ดยังกิน
อุ้ยเผ็ดแต่นี่นิดเดียวก็เผ็ด กินมาได้นะ
ละนี่ ว่ามันสุกบ่ซิมดูว่ามันสุกหรือยัง หม้อสุกละ ปวดแขนสูง
ผักอะไรผักกาดขาวก็ได้ จะมาลวกอ่ะ
กินเคาะเอาลิลิเคาะ
เออ
โหหน้าดำหน้าแดง
เละ
เจ้าเจ้า
ต้อง
เป็นยัง
เอ้ให้อ๋อ
โอ้ยไม่ได้ยินให้เลย
เสื้อจองมันอ๋อนี่
ห้องแท้ห้องว่า แห่ให้
ปล่อยมันให้เลย
มาทันยังกว่าอีกเป็นก้อนมัน อันนี้แหละคือข้าวปาดกว่าอีเฮ็ดได้เฮือย้อยเฮือย่างเนี่ยหลายขั้นตอนเนี่ย คนบ่สร้างเฮ็ดก็บ่เป็นกันได้นี่ เฮ็ดบ่ถึกสูตรเพิ่น
เฮ็ดเฮ็ดบ่จับพอดีก็บ่เป็นเนาะ
อืม
มาเอาไปเล่ม
เออบ่ต้อง
นี่ให้เด็กน้อยเล่ม มือตัวเองมือตัวเอง
เอายังบ่จงมากวาดอ่ะ บ่ต้องอ่ะ
กวาดกับอืมถ้ากวาดเราเดี๋ยวก็เป็นจังซี่หั่นจิ
มีมะพร้าวถึกๆหอยหน้าเลยเนาะ
อืม เออปล่อยมันเย็นแล้วคุณมะพร้าวมาอันนั้น
อย่างนี้ว่าว่ามันจะได้ติด
นะ เฮ้ยไปสิล่ะเพิ่งโยโย่อยู่ เฮ้ยบัดนี้จะเล็มหม้อบัดเนี่ยเมื่อย ฮ้อน
มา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 
เด็กน้อยนะมักแท้มักหวานลิ่ม
มาเก็บอยู่คนเดียวเลย
เออ เอ๊ะน้ำจิ้มจะใส่น้ำจิ้มเค
เก็บปูอยู่คนเดียวเลย
เอฟซี
เออมีน้ำจิ้มสุกี้บ่
แม่ไปไหนก็ไม่รู้
ลิ พ่ออันนั้นเราพอที่เป็นก้อนเรา
อืม
คันได้มาเล็มหม้อคัน
ห้อง ห้องเค้กเคเนาะห้องเค้ก
เค้กเค้ก
ไปนะแม่
ไม่อยู่แล้วไปเอาซื้อหมู
เหรอ
ตัวอยู่
เพิ่งนึกเอามือจกอ่ะ
ยังน้อยมาแท้มากว่า กับเฮ็ดข้าวหลามแล้วมันปูดขึ้นมา ตุยกินนะ
และ
แฮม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 เป็นไหน
กินหมดนี่ก็อิ่มพอดีแล้วค่อย
ก็หญิงหนังหญิงหนังทำไม
กินส้มความยาก
ก็มันเฮ็ดมาเป็นสิบรอบก็เคยได้กินอันดี
อ๋อฮอต
ไปพม่าแล้วมาพม่าไม่มีแต่เรื่องแบบนี้
ผมไม่ ผมไม่ไม่ดูถูกไม่ดูหมิ่นความเชื่อใคร
เลย
อืม
ใครเชื่อไงผมก็ไม่ดูหมิ่นดูดูเก็บมอง
อันนี้คือเย็นแล้วเนอะเนี่ยแข็งแล้ว
เก็บ
วันนี้กินตัด
เอ๊ะมีตัดมันก็ได้เนาะ
มีตัด
มีตัดเอามีตัดขนมเค้กเตอร์
มีตัดก็ได้เนาะ
เนี่ยเกือบหมดแล้วเบิ่งอัน บ่แม่นเด็กน้อยเด็กน้อยบ่ทันเลิกโรงเรียนมาเทื่อนี้
เสร็จแล้วมาหั่นไก่ต่อ
มันแซ่บ โอ้แซ่บหวานมัน
เออ
อืม
น่ะจิบคุณ
เนี่ยวิธีตัดขนมปาด
อืมแซ่บแซ่บนี่นี่
เนี่ยถ้าเกิดไปลาวเนี่ยจะเห็น
แข้งเกิงเดิงนี่แซ่บแซ่บ
เนี่ยหันมาดูปีเตอร์เซียหน่อย
จิตหันหมดเลย
ครับ เนี่ยครับ
เจ็บ
ถ้าเกิดว่าไปลาวเนี่ยอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าผมเคยเห็นตามตลาดตลาดเช้าของเอ่อชายบุรีเนี่ยเขาจะมีขนมปาดเนี่ยขาย
แล้วเขาเข้าเห็ดบ่ค่อยเหม็นบ่แม่นข้าวโพดบ่
แต่ผมไม่ได้ชิมนะมันคงไม่อร่อยเท่านี้แล้วนี่เราทำกันเองใส่ข้าวโพดเยอะ
บ่บ่แม่นข้าวโพดข้าว
มา
แต่นี่เป็นข้าวโพด
แต่เฮ็ดอยู่ทางลาวนะลาวบ่ค่อยปลูกข้าวโพดจะเป็นเอาแป้งข้าว
ๆเหรอ
อืมเป็นแป้ง
เจ้ามาเฮ็ดแต่อันนี้เฮาข้าวโพดสดๆแป้งเม็ดหนึงบ่ได้ใส่เลย
เขากินเบิ่งก็ฮู้
เขาเรียกว่าขนมปาดเออผมจำได้ละ
ข้าวปาด
ข้าว
เออขนม
แม่น
ปาด
ปาด
ข้าวปาด
แต่นี่ขนมอะไร
ขนมปาด
ข้าวปาดนั่นแหละ
ข้าวปาด
อ๋อก็เหมือนกันคนลื้อก็เรียกขนมปาดเหมือนกัน
บ่ แต่เขาเอาแป้งเฮ็ด
เขาเอาแป้งเฮ็ดแต่นี่เขาเอาข้าวโพด
อันนี้ข้าวโพดสดๆ
เขาบ่ได้เอาแป้งเอาหยังผสมสักอย่าง
อืม แต่นี่อร่อยจริงๆอร่อยจริงนะหยิบให้ผมชิ้นหนึ่งจะชิมโชว์เนี่ย
บ่ได้ผสมเดี๋ยวเดี๋ยว
เกียวอยู่ตะกา
โอ้ยไม่เข่า
กินอันนี้เธอไล่ๆเข้าเธอน้อย
ชิ้นน้อยๆเนี่ยชิ้นใต้ๆอ่า
พี่พี่พี่ นี่แน่
นี่ครับผมลองชิมดู
อร่อยอร่อยแข็งแข็งแข็ง
อืม
สองขั้นเลย
ว่านมันกลมกล่อม ใส่เกลือไปนิดนึงแซ่บ
มันไม่เหนียวมัน
ๆอยู่นั่นอัน
มันซุยซุยแต่มันแข็งไง
ตะกาที่ว่าแบบแป๊บๆอะ
แป้งข้าวโพดล้วนๆเลยบ่ได้
เปรี้ยว
อร่อยนะ
ผสมหยังสักอย่าง
จริงเหรอ
จริง
ใส่น้ำตาลทรายเปล่า
ใส่เกลือน้ำตาลนั่นแหละ
ใส่
น่ะ
น้ำตาลกับกะทิ
บอบอ
บ่แม่น
บ่ได้เอา
บ่ได้
แป้ง
แป้ง
ผสมแป้ง
ใส่น้ำตาลทรายเยอะไหม
ข้าวโพดอย่างเดียว
กี่ช้อน
บ่เยอะ
เหรอ
หมอกหวานพอดี
อร่อยอร่อย
เติมเกลือนิดหนึ่ง
อืมอร่อย เลยครับ
เนี่ยบึดเดียวมันก็เย็นแล้วนี่แข็งดีพอดี ตัดกึ่งอันนี้แหละตอนข้าวปาดลาวเขาเนาะเอาตองห่อแล้วก็ค่ายกันอยู่ตลาด
นี่อันนี้เจียวรอเก็บไว้ก่อน เจียวธรรมดา
ก็ไม่ดาวมันมีแต่เจ้าหยา
ยังลาวมันเป็นจังซี่แน่
นี่วะเออเจียวยาวกันเลย เจียวรอไปสั่งมื้ออื่น
เป็นยี่ห้อเนี่ยนี้เอออยู่ทางลาวนะอันนี้ตองน้อยไปนิดหนึ่งห่อเนี่ยสิ
เออ
ขาย ซื้อกินสมัยก่อนนี้
ห้าพันอัน
ตอนห้ากีบ สมัยอันลาวปลดปล่อยมาเลยเดี๋ยวนี้นี่ตอนห้าพันแล้วมองนี้สิบพันแล้ว
พี่วอนนี่แกโตในลาวนะแกเพิ่งย้ายมาตอนเป็นสาวนี่เองสมัยก่อนนี่แกเป็นคน
ค่อยยังโม
น่าเลย
ค่อยยังโมว่าค่อยเป็นคนสิได้เดี๋ยวนี้นะโมว่าเกิดอยู่สิ
เกิดอยู่ไทยแต่ว่าไปย่าอยู่ลาว แล้วกลับมาเท่าอยู่ไทย
ขโมยอ้อยก็อยู่
มา พ่อเป็นไทยแม่เป็นลาว
เอามะนาวมะนาวเจ้าค่ะ เออร้านกันมะนาวเจ้าค่ะเอา ร้านก็งอนไม่เครียดไม่หันหัน
จะไปกินเบียร์
อืมเครียดไว้กินเบียร์
นั่นนะกินมันแซ่บ
พอ
ยังว่าเอาหย่องอย่างเงี้ยข้าวหนาว
กินเลยเค้กกินเลย
กินให้มันอิ่ม
กินยิ้มสกองเลย กินข้าวบ้านเลยกินเลยลูก
แม่ยิ้มแม่เรากินข้าวป้านแล้วก็ยิ้มใส่กองแม่เบิ่งกองแม่นะสิ
กินเลย เออ นี่
แซ่บว่ะแม่แซ่บ
มะนาวมัมเนี่ยมะนาวแซ่บเลยมะนาวมัมแซ่บเลย
ไม่น่าแซ่บเลยนี่นี่นี่แซ่บแดดแซ่บแดดเบิ่งแม่กินนะ
แซ่บเลยพุ่นอ่ะ มัมไหมมัมไหมแซ่บ
มัม เออแซ่บ
งอน
งอนเหรอ